มีหอยอยู่
เออเราก็อยากเก็บไว้เพราะว่ามันเยอะอุดมสมบูรณ์มากเนาะทั้งหวกทั้งอีหยังหลายภาษาเด้ในสานี่ถ้าจกไปก็คือ
เราก็จะเก็บไว้ แม่น แม่นแม่นแม่น แม่น
ดับแนว
มันก็ดับแล้วเราก็ดับแนว
ดับเลยมันต้องได้ปลูก
ดับแนวเลยเนี่ย
ได้เอามาเลี้ยงใหม่มาปล่อยใหม่
ต้องหาแนวใหม่เลย
ใช้เวลาหลายปี
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel <laughs> สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเอ ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องซินมาอยู่ที่โคกหนองนานะคะ กับคุณพ่อแล้วก็คุณน้าชาติของเรา
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นเองนะคะ อ่าคลิปนี้นี่เราจะมาพูดกันหน่อยว่าสาเหตุที่เฮาขุดสระที่แท้จริงนี่ คืออีหยังกันแน่หรือว่าเฮาจะขุดนี่ละเอ็ดหยังต่อ แล้วเฮาขุดจังใดจักเมตรเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้เรามีรายละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ เราพบกับนายช่างของเราคือพ่อน้องนั่นเอง
โอ้ ครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าจักหน่อยเนาะรายละเอียดของโครงการเฮาอ่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับอืมก็ ครับ มื้อนี้อันเฮาก็มาขุดสระเพิ่มเติมนะครับขุดขยายจากสระเก่ามาเป็น สระใหม่เพื่อที่เฮาจะได้กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปีนะครับเพราะว่า
มันกว้างขึ้นเนาะ
กว้างขึ้นแล้วก็ ที่ผ่านมาแล้วเฮาก็เลี้ยงเลี้ยงป่าปลานิลปลาอย่างมันก็
ลึก
น้ำแห้งก่อนนะครับ
น้ำแห้งครับ
เราเลยต้องการที่จะ
แม่น
ขุดสระ
ให้มันกว้างขึ้น
เพื่อจะอ่าขยายออกมาให้มันได้เก็บน้ำไว้ตลอดปีอ่า
ครับ เยอะๆเนาะเยอะๆ หลาย ๆ
มีโครงการซึ่งอัน
หลาย
ต่อไปนาซาเพิ่งจะมีโครงการอ่า
ๆ ครับ ผม
อืม
เกี่ยวกับ
อ่า ผมก็คิดว่าสิปล่อยปลา
เลี้ยงปลา
อ่า ให้มันหลายขึ้น
อืม
อืม
ครับ ๆ แล้วก็เพื่ออยากปลูก อ่า หมากถั่วหรือว่าอ่า
ผลไม้อืม
อ่าข้าวโพด
ต้นไม้
แล้ว
อืม พืชผัก
อา
ริมแบบคลองอันนี้เหมือนนี้เนาะ
มี อ่าพืชพืชล้มลุกอ่าพวกไอ้ข้าวโพดแล้วก็ถั่วอืม
ๆแม่นๆ ครับอา ๆพืชล้มลุก
เราแบบเน้นปลูกแบบผสมผสานเนาะ
เราจะได้ เอาน้ำไว้ใช้อืมแล้วก็เลี้ยงปลาด้วย
ถูกๆ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยคิดว่า
อ๋อ อันนี้คือเราจะขุดลึกจากเมตร
เอ่อตัวนี้เราลึกสามเมตร
สามเมตร อันเดิมของเราน่ะ กี่เมตรคะตอนนั้นที่เราขุด แล้วตอนนี้คิดว่าเท่าไหร่
น่าน่าจะประมาณสองเมตรเนาะ
<chuckles> เออมัน มัน มันตื้นขึ้น ที่แรกเราก็เว้าว่าสาม
อืม เราเรา
เมตรนั่นล่ะ มันตื้นขึ้นจั่งใดบุ
มัน
มันสิเหลือ
นานไปเป็นสิบ
ดิน
อยู่ประมาณสอง
ปี
เมตรนี่ล่ะมั้ง
เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
อามันตื้น
เมื่อยี่สิบปีเพราะว่าตั้งแต่
อาเมื่อ
อ๋อ
ป่าไซเนาะ
อืม แม่นตั้งแต่
อืม
ขุดตอนนั้นก็
พ่อยัง
คุณตายังอยู่
สามเมตรเหมือนกันแม่นบ่คะ
ขุดสามเมตร
อา
แต่ว่ายี่สิบปีผ่านมามา
เหมือนกัน
อามันก็ตื้นขึ้น
ผัด
ตื้นตื้นตื้น
ตื้นขึ้นอืม
ตื้นขึ้น แต่แต่เราบ่บ่อยากลอกมันออก เพราะว่าเรามีปูมีหอยอยู่
อืม
เออเราก็อยากเก็บไว้เพราะว่ามันเยอะอุดมสมบูรณ์มากเนาะทั้งหวกทั้งอีหยังหลายว่าซั่นเด้ในสานี่ถ้าจกไปก็คือ
เราก็จะเก็บไว้ แม่น แม่นแม่นแม่น แม่น
ดับแนว
มันก็ดับแล้วเราก็เราดับแนว
ดับ มันต้องได้ปลูก
ดับแนวเลยเด้
ได้เอามาเลี้ยงใหม่ให้มาปล่อยใหม่
ต้องหาแนวใหม่เลย
ใช้เวลาหลาย
เออ
อ๋อแล้วอันนี้กว้างส่ำใดที่พอจะขุด
ปี กว้างยี่สิบสองเมตรห้าสิบ
ข้างไหนคะยี่สิบสองเมตร
กว้าง กว้างกว้างด้านนี้
กว้างไปแนวนี้
อืมกว้างกว้างนี้นะเออกว้างนี้เนี่ย
หรือตรง เมด เฮอนี้ใหญ่เท่าเลยเฮอนี้
กว้างยาวสามสิบเมตร
อ๋อ
ทั้งเฮอนี้เลยบ่
อ่ากว้างยี่สิบห้ายี่สิบสองจุดห้าศูนย์แล้วก็ยาวสามสิบเมตร
ยี่
อืม
ครับลึกสามเมตร
แม่น
เราเราจะ
ตื้มกัน เพราะเราก็เพาะใส่กันเนาะให้มัน
ขุดขึ้น
อ๋อแล้วตรงนี้ด้วยสะตรงนี้
กว้างเอาออกได้เอาออกตรงนี้ก็ออกได้
ตรงนี้ก็เอาออกแหละตรงนี้เอาออกที่ที่เรายืนตรงคันนั่นน่ะเอาออก
แม่น เราก็ ให้มันต่อกันนะ
อ๋อ
นี่เห็นปะน้องนุ่นมันจะต่อกันแบบนั้นน่ะ
มันจะต่อกัน
อ๋อต่อ
อ่า
แบบนี้
แบบนี้เต็ม
เออต่อกันไปเลยนะ
ตรงนี้ก็ต้องออกหมดนะ
ตรงนี้พร้อมบ่
นั่นแหละ
แม่นแม่นตรงตรงนั้นมันก็เป็นคันคูเรา
เออคือกัน อืมนั่นแหละ
อ๋อคันคู่เนาะบ่แม่นว่า
เป็นคันคูเรา
แบบไปแบบนี้
อืม
อ่า
บ่แล้ว
บ่แม่นว่าเลย แต่ว่าอ๋อเอา
อืม
อ่า
ซ้ำยาวคือกันหมดเลย แต่ฮอดสุด
แมน
ยาวยาวไป
นั้น
แมน
ฮอดพู้นแล้วพู้นฮอดฮอดคันพู้น
สุดที่เขาอันนั้นหรือสุดคันนั้น
อ่า
สุดคันนะ
สุดขั้นนั้นแห
อ๋
สุดคัน
ละมาพี่
อ
สุดคันนะ
ถมดินมาฟากนี้
คือนานานาให้นี่นั่นคือต้องหมดนะนะเป็นเป็นสระเอาหมด
อ๋อ โอ้หมดก็ปล่อยเป็นสระไปเลย
อ่าเป็นสระ
อ่า
เนาะเขาก็จะเลยให้หน้าอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปเลย <chuckles>
อืม
หกเฮ้อเนาะประมาณนี้
แม่น เรา
หก
มัน มันฮอดยามนี้แล้วน้ำมันแห้ง
อ๋อ
เราก็เลยอยากให้มันกว้างขึ้น อาจจะน้ำอาจจะ
เก็บน้ำ
ยังอยู่นะคิดว่ามันอาจจะ
อาจจะยังอยู่
ก็ก็น่าจะ
แต่ละแวกนี้มันก็
ใช่
ได้เยอะ
ไม่มีตัวอย่างให้เราได้เห็นเพราะว่าเห็นไหม
ไม่มีไม่มี
เอฟ ซี จะเห็นมุมสูงอ่ะ
มีแต่
ป๊าดสร้างในจังไหนคือให้ต้นอย่างแบบล้อมรอบขนาดนี้เนาะอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้คุณตาเลย
สวนยางเต็มหมด
เพราะว่าที่คุณตาอยาก
อืมอันนี้เรายัง
ขุดสระเป็นวรรณศาสตร์เนาะตอนนั้น
แม่นแม่น
ข้าวอืมข้าวเราก็ยังได้อยู่
แล้วก็อยากทำนาด้วย
แม่น
สามที่สี่สิบซอบ
อืม
แม่น
แล้วก็สระเราก็มีสระกันรู้สึกว่าสระเราใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าอยู่ใหญ่กว่าหมู่อยู่
แม่น
อืมใน
แม่น
บริเวณนี้เราก็น่าจะ
อ๋อ ก็คือคุณตานี่มองการไกลไว้แล้วตั้งแต่
อืม
<laughs>
นานแล้วแต่รุ่นยังไม่เกิดนะคะ
ตัวเก่าก็คือกันนะ
ต้องมองการไกลมากนะคะ
ตัวตัวเก่าก็ยาวประมาณเท่าๆกันอืม
อืม
ยี่สิบสองเมตรคูณสามสิบ
แล้วก็จะตกแต่งขั้นแบบว่าอันนี้
แต่งอะเนาะแต่งให้มันเสมอแบบนี้แหละ
แต่งให้มันเสมอ
เป็นคันที่เราเอ็นนี่แหละ
มันอ่า
ที่ดู
เดินได้ปกติ
สระเรามันมันมันก็สิต่อกันไปเลยเดะ
เดินได้ปกติ ต่อกันไปเลยเป็นยาวเลยเข้าใจบ่นนท์
มันก็สิต่อกันไปเป็นยาวไปเลยนะ
ก็คือเป็นสระใหญ่
เป็น
เออ
เลยโอ
สระใหญ่เลยใช่เป็นสระใหญ่เลยใช่
จากพุ่นไปสุดพุ่นเล้ยพุ่นเลย
อ๋อ
จากโน้นถึงไอ้นี่แหละ
ถึงนู่นเนาะ
ที่ปักไอ้ถุงไว้น่ะ
อ
ใช่ ถึง
นั่นแหละ
๋อที่ปักถุงเนาะ
นู่นเนาะ
ยาวเลย
แม่น
อันนี้ก็ไม่จกเราก็ปล่อยให้สองเมตรเหมือนเดิม
บ่
ก็จะเป็นอันนี้ตื้นหน่อย
ใช่ปล่อยให้
อันนี้ก็ลึก
ใช่ใช่ให้ ให้มันเป็น
ลึก
หน่อย
สองระดับ
อืม
ให้เป็นสองระดับ
อืม สระนี้อนาคตเขาจะมีเลี้ยงปลานี่แน่ๆ แล้วก็อาจจะมีทำอะไร
แน่ ๆแล้วล่ะ
ทำปลากระชังเลี้ยงปลาใน
เพิ่ม
ใช่อา
กระชัง
เลี้ยงปลาในกระชัง
อาอาจจะเพิ่มอ่า
อืม
อาจจะเพิ่มเลี้ยงเอากระชังมาเนาะ
อาจจะทำ สะพงสะพานอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าน้องอยากหามุมถ่ายรูป
อืมมีมีค่อยค่อยติดตาม
<laughs> นะคะ
ค่อยติดตามตอนต่อไปเพราะ
ทำทำได้
เอออ่ะ
ว่าเรา
ทำได้ ทำได้
ก็
อ๋อ
ทำได้ ไม่มีปัญหา
คิดไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
ใช่เนาะ
ใช่
มีอะไรอยากแนะนำ เอฟ ซีก็คอมเมนต์แนะนำได้เลยเนาะอ่ะแล้วอ่ะแล้ววันนี้ดินตรงนี้เนี่ยสาที่กองยืนนี่นี่เอ็ดเอาเลย
อืม ครับ
<chuckles> มันหลายเนาะ
อีพอกับน้าสารเยอะ
เออดินตรงนี้ครับ
มัน
มาก
มันตอนแรกเราก็คิดว่าจะทำเป็นรูปสระเนาะแต่ทีนี้ดินของเรา
หลาย แม่น แม่น มันหลาย มันหลายหลายโพด
ข้างล่างมันเป็นดินดินฟูดินฟูซึ่ง
หลายโพด
ดินฟู
อ่าซึ่งมันมันมันแน่นอยู่
อ๋อมันเป็นดินที่แน่นมากๆเนาะ
อืม มันแน่นแต่มันฟูมันก็เลยได้ปริมาณเยอะ
อืม
อ๋อ
กองไว้ แล้วมีคนเอ่อ
พี่น้องเราอยากได้เนาะ
ญาติพี่น้องเราที่อยู่ใกล้ๆก็มาดูเสียง
พอได้ยินเสียงแมคโครนี่คือมัน
แม่น
แมคโครมาก็มาดู
ดังมาก <laughs> ได้
ก็
ก็เลย
ได้ยินหมดเลย
เห็นเออก็เลยมา
เพิ่นก็เลยมาขอ มาขอซื้อ
ขอขอซื้อด้วย
ก็ก็พอดีกับเรา อ่าเราก็อยาก
อืม
มันหลายโพดเราก็เลย
เอาเอาดินออก
เราก็เลยอยากเอาออก
มันหลายอืมก็ก็
ก็เลย อ่า ขายให้พี่น้องไป
อืม
ก็ก็
อืม
เป็นการ
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งอะนะ บ่ได้ขายหมด
ช่วยกันช่วยกัน
บ่ได้ขายหมดนะ เพราะว่าเราก็ขายส่วนหนึ่ง
อืม
พอพอให้มัน
อืม
ให้ ให้มันน้อยลงหน่อยอะนะ
อืมเพราะว่า
ลักษณะแบบนั้น
เพราะดินเพราะอันนี้หาแต่ขุดได้แค่ครึ่งเดียว
ตอนนี้ระดับ
ก็คือยังเยอะขนาดนี้เลย
แม่น <chuckles> ยังเยอะ
อ๋อดินดิน
คือคือคันเราสิเอามาเฮ็ดคูคือมัน มันสิหลายโพด มันสิใหญ่โพด
อืมดินดินของเราดินดินมันงามอยู่ดินร่วนปน
อืม
แม่น
ทรายอืมแต่
ใช่ แล้วก็เป็นดินที่งามของ
อันนี้มันจะถึงชั้น
ดินดีเลยแหละ
ชั้นดินดินดาดแล้วเนี่ยมันออก
ก็
อืมมีคนมาเบิ่งเนาะญาติพี่น้องเราก็จะได้นำก็เลยอันได้อันจำหน่ายเพื่อนกับนั่นแหละใกล้ๆนี่แหละครับมาเบิ่ง
อืม แล้วลุงก็เพิ่งรู้ว่าแบบมีการแบบจกแบบขายดินบางคนก็คือมาจกแล้วก็เอาดินอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเนาะแล้วแต่เขาจะรับเหมาเอาอ๋อแล้วคือ
อืม ใช่ มี อืม แม่ แต่ของหลวงไม่ได้นะขายไม่ได้
อ
<laughs> ต้อืงกองไว้สูงเท่าไหร่ก็กองไว้เลยในกองในที่สาธารณะ
ม ก็กองไว้ให้เลยอืม แต่ของเราก็มีสิทธิ์ที่ขายได้ทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
ห้ามอืมห้าม ขายได้เพราะมันเป็นอืมสิทธิส่วนบุคคล
แม่น
อืม
ของเราเราก็
อันนี้ก็ยาวเนาะก็เป็นตัว L ตั้งแต่ตรงนู้นมานี่เลย
ใช่ตัว
ใช่ มันก็กว้าง
รูปสระ
L
ออกไปเลยแล้ว
สรุป
ออก
ตัว L
อ๋อ
ถึงถึงนู่นเลยนะถึง
สั้นอืม
ถึง
ตัวนั้นจะสั้นอืม
L สั้นยาวอืม
ฮอดคันคูพู้นเลยล่ะ
ตัวนี้จะยาว
โอ้โห
ก็ ก็คือสิกว้างเป็นสระใหญ่เลย
ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่
แม่น
สระใหญ่
ก็น้ำอาจจะยังอยู่ อาจจะไม่แห้งน่ะนะฤดูนี้น่ะนะ
อืม ไม่แห้ง
อืมอาจจะลึกเท่าไหร่ก็แห้งเก็บน้ำ
มัน อืม
อยากให้
ได้ดี
ใช่
อืมได้
อ๋อ
กว้าง กว้างด้วย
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 แล้วก็ทำกระชังเลี้ยงปงเลี้ยงปลาก็ให้ เอฟซี
แม่น
ค่ะติดตามถ้า
อืมจะได้ทำ
อุดหนุนเนาะ
พืช
ถ้าเราติดตามมาแต่ตอนนี้ยังนะคะยัง
<laughs>
พืชล้มลุกเนาะพวกข้าวโพดอะไรก็จะปลูกข้าวโพด
อืม อืม
ถั่วอืม
อา แม่น เราก็สิปลูกถั่วด้วย
อืมพืช
หลัง
แล้วก็
ถ้าน้ำ
หลังเก็บ
ข้าวโพด
ลด
เกี่ยวข้าว
ด้วยหลัง
หลัง
เนาะ
เก็บเกี่ยวข้าวแม่นแล้ว
เก็บเกี่ยวข้าว ก็จะลงข้าวโพด
อืม
ถูกต้อง
หลังจากเก็บเกี่ยวเป็น
อืม
ครับ
พืชล้มลุก
อาณาจักรโคกหนองนาของเรานี่กำลังแบบ
พืชระยะสั้น <laughs> ขาย
เป็นรูปเป็นร่างแบบเยอะ
<chuckles> แม่น
อืม
พืช พืชล้มลุก
มากนะคะเอฟซีแบบว่ากำลังแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะก็ให้
พืชล้มลุก
เอฟ ซี แบบหาติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวโคกหนองนาสีนุ่น Channel ด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก็ให้ เอฟ ซี หาติดตามซีรีส์อันโคกอันจกแมคโครนี่ละกะคุดอันซารถดำนี่น่าจะมีหลาย
ขุดสระ
อี พี นะคะติดตามไปเลยถ้ามีอย่างแบบ
จะเสร็จวันไหนวันนี้ยังไม่เสร็จวันนี้
คอนเทนต์อันเหตุการณ์ที่น่าสนใจหรือแบบเหตุการณ์ที่นุ่นไม่เคยเจอเดี๋ยวก็ถ่ายมาฝาก เอฟ ซี เนาะหรือว่ารถติดนั่นนู่นนี่เอ้าถ้ารถติดเอะจังเลยเดี๋ยวนุ่นถ่ายมาเบิ่งนอนแล้วเฮอแบบคนดินจังสิเนาะเอ้ารถติดเอเดเลยขนาดเฮารถตัน
อืมวิธีการเอารถขึ้นอืม
ตกขี้ตมแบบไปซุกซอยกันจังสินะ
รถหกล้อยังติด
ใช
แมค
<laughs>
แมคโค่รแมคโครสะกิดหน่อยหนึ่ง <chuckles>
ถ้ารถติดนี่จะ เนาะก็ให้ติดตามไปเรื่อยเดี๋ยวมีแบบคลิปมีสาระมาฝากนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด subscribe ด้วยก็รอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าคุณสระของเราจะเสร็จแล้วหรือยังนะคะ <laughs> น่าจะเสร็จแล้วเนาะก็ให้ เอฟ ซี รอติดตามไปเรื่อยๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย
ครับ